วันนี้นะคะ อุ๊ย ตกใจมากเลยเห็นข่าวอันเนี้ย ใครเคย ใครเกิดมาไม่เคยเห็นจริงๆนะ เออ งูกินหางตัวเองอะ งูกินหางตัวเองแล้วเสียชีวิตอะ เออ แล้วยังไม่เน่าอะ ดูดิทุกคน คือตกใจอะ ท่านเจ้าเจ้าอาวาสนะ หลวงพ่อเก่งนะคะ จังหวัด จังหวัดสมุทรสาครนะ อุ๊ย เนี่ยเป็น เป็นครั้งแรกเลยนะ มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งนะคะ ออกมาโพสต์นะคะ ซึ่งงูกินหางอันนี้นะ เขาบอกว่า โบราณนะ โบราณว่านะ งูกินหางนะ เป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์แห่งโชคลาภนะ มีกินมีใช้นะคะ ไม่รู้สิ้นนะ เออ แล้วก็งงมากเลยนะ จำนวน สอง ตัวนะคะ เขาพันกันเป็นวงกลมเลยนะตัวเอง จังหวัดสมุทรสาครนะ ตามไปดูกันได้นะ ตามไปดูกันได้นะคะ โอ้